โยม วันนี้วันศุกร์นะไม่ใช่วันทรงชัย โอ้โห เหมือนนักมวยเก่า
วันนี้ หน้าหลงน้องจำใสมาก ราศีราสังนี่จับกับจีวงเป๊ะเลยผมอยากทราบว่า หลงน้องมาบวกเพราะอะไรทำไมถึงต้องมาบวกด้วย
อาตมาเองบวชมานี่ก็9 พรรษาแล้ว
9 พรรษาสวดยอด
สมัยเป็นฆราวาสสมัยเป็นวัยรุ่นอาตมาก็มีปัญหาเรื่องรักเรื่องใครมากมาย ก็เลยต้องตัดสินใจ จริงๆแล้วอาตมาไม่เคยผิดหวังกับเรื่องความรัก อาตมาเองก็อยากจะอกหักแต่อุปสรรคมันอยู่ที่ใบหน้า
ว่า
อาตมาอยากขี้เหร่อยากขี้เหร่นะอยากขี้เหร่มาก
แค่นี้ยังไม่สาใจอีกเหรอ
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ว่าอาตมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องความรักสมหวังตามปรารถนาทุกประการเลย
ชีวิตพบแต่ความสุขความสมหวังมาตลอด
ใช่โยม
สุดยอดเลยหลวงเพี้ย
<laughs> แล้ววันนี้มีปัญหาอะไรจะปรึกษาเรื่องอะไร
คือ ผมตั้งใจจะมาปรึกษาหลวงน้อง ผมจะมาสร้างกุฏิให้พระเช่า หรือว่าขายลิขสิทธิ์ไปเลยก็ได้ ผมมี2เวอร์ชั่น
แบบสองใบชั้น
กุฏิแบบเอื้ออาทองอันนี้ก็ถ่วงลงมาหน่อยนึง เอาแบบติดแอร์ก็ไล่ติดพัดลมก็ไล่ จะเป็นเงินสดหรือเงินผ่องไล่ทั้งนั้นขอให้ซื้อ
ทำไมโยมไม่ทำแถวบ้านโยม
อ๋อแถวบ้านไม่มีใครคบเรา
มันก็ดีมันน่าสนใจแต่มีใครเช่าหรือเปล่า
มันก็ไม่มีไงแถวนั้น
ไม่มี
ก็อยากจะมาสร้างที่นี่
โอ้
ที่นี่ได้ข่าวว่าพระลูกวักเยอะเลย มีทั้งพระใหม่พระเก่า บวกหนีนี่ก็มีได้ข่าวมางี้เลย
โอ้เฮียที่นี่ไม่มีหรอก มีแต่พระดีๆทั้งนั้นแหละ ที่อื่นคงเป็นพระปลอมแล้วละมั้ง
พระที่
ไม่รู้แต่ได้ข่าวมาอย่างนี้
คือพระที่เนี่ยก่อนจะบวชเนี่ยเรามีการ เช็คประวัติ ว่าบุคคลที่จะเข้ามาบวชจะเข้ามาสู่ร่มกาสาวพักเนี่ย ว่ามีประวัติด่างพร้อยอะไรไหมถ้าไม่มีจึงจะอนุญาตให้บวช
น่าไง ผมถึงได้อยากมาสร้างกัวเตียที่นี่ให้พระเจ้า พอวักที่นี่ปาวักลีไม่มีบิดผิวไม่มีหนีนี่
โอ้เฮียสร้างกุฏิเนี่ย พระเขาก็อยู่เขาปฏิบัติธรรม จะไม่ให้เขาเช่าได้ยังไงไม่นรกอะรู้จักบ้างไหมนรกอะ
นรกรู้จักสิ ในเมื่อนรกเราก็ถังให้มันเตียงมันก็ไม่ลงแล้ว
เอาละเดี๋ยวอันเรื่องสร้างนี่ไว้ปรึกษากันคราวหน้าก็แล้วกันนะ
ไร